คุณพี่ในหม้อนี้เราใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
เอ๊
สูตรสูตรหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอ๊ะนั่นไงอบเชย
อบเชยเหรอคะ ตรีนไก่ไหมคะตรีนไก่
ตีนไก่มีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องคุณลักษ์พักผ่อนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ครัวค่ะ วันนี้มีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ อาจารย์แป้งนะคะ
นะคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะมาดูวัตถุดิบนะคะ เราทำเป็นหมูเด้งนะคะ เราทำเองค่ะ ลูกชิ้น นี่นะคะ มีเส้น มีเส้น มีเส้นบะหมี่เส้นเล็ก อันนี้น้ำซุปค่ะ น้ำซุปกำลังเดือดเลยนะคะ ในหม้อนี้เราใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างคะ สูตรสูตรหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอ๊ะนั่นไงอบเชย
อบเชยเหรอคะ
ค่ะใส่อบเชยใส่น้ำมันหอยใส่กระอิ้วขาว
อ๋อ
รากผักชีเพราะว่าเราไม่ได้ต้มกระดูกหมูเราก็เลยเอาน่องไก่
น่องไก่
น้ำซุป
ซุปน่องไก่
ค่ะ
ตรีนไก่ไหมคะ ตรีนไก่
ตีนไก่มีค่ะ
นี่ก็คือน้ำลวกค่ะ
น้ำลวกเส้น
เราเราไม่ได้ใช้หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราใช้สองหม้อ นี่นะคะ
แล้วก็นี่ก็ผัก
กระบวยเราก็มีนะคะตะแกรงเขาเรียกว่าอะไรคะพี่คุณพี่ชมพูเขาเรียกอะไรคะ
ตะกร้อค่ะ
ตะกร้อค่ะอ๋อเลยเรียกตะแกรงละ
ตะกร้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่นะคะคนนี้ก็คือแม่ครัวของเรานะคะ จะทำให้เรากินวันนี้อร่อยอร่อยนะคะ รสชาติจะแซ่บแค่ไหน อันนี้คือดูฝีมือการหั่นค่ะแม่ครัวเราฉับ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 เห็นไหมคะ ตัดให้ขาดเลยฉับฉับฉับ เอ๊เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ลวกเส้นอ๋อ
ค่ะ ลวกเส้นนะคะ
ลวกใส่ตะแกรง เออไม่ใช่
ไม่ใช่ตะกร้อ
ตะกร้อ
ตะกร้อค่ะ
อันนี้เราก็จะทำการปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะเอาเส้น เดี๋ยวเส้นกำลังลวกอยู่ พี่ชมพูเขากำลังลวกให้ เอาผักก่อน เติมเครื่องก่อนแล้วขั้นตอน เมียนเจียว มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย นี่มันอย่างไง ใส่ต้นหอมบะเอาเหม็น ซี พริกไทย เวลาความอร่อยของเราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ของน้องหนิง น้องหนิง คนสวยของเรานะคะ อาหารทำไมไม่สีไม่แดงเลยคะ
เราไม่ได้ใส่พริกค่ะ
อ๋อ อันนี้คุณแม่เพนศรีรัตน์
อะไรนะ อ่าฝีมือแม่ภูนะคะ
นี่นี่นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นเต็มชาม
อร่อยค่ะ
อืม เป็นไงคะ
อร่อยค่ะฝีมือแม่ฝีมือแม่ภูอร่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
หันมา เด้อ โอเคค่ะ เอาและน้องน้องสาวล่า น้องนิตยา
นะ
เส้นเล็ก
นะพี่ว่าอยู่ว่าพี่เอา
แซ่บบอล่า
แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะได้อร่อยแล้วนะคะ เวลาแซ่บเรามาแล้วนี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น วันนี้ฟรีค่ะไม่เสียตังค์ อืม อืม กินข้าวกลางวันที่ทำงานค่ะ เพื่อนร่วมงานเยอะ แต่ว่าที่เขาไม่พูดเขาเงียบ ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
เดี๋ยวน้อยอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ